ท่องไปทุกที่เที่ยวไปทั่วประเทศไทย กับสารคดีท่องเที่ยวทั่วไทย วันนี้จะนำท่านไปสัมผัสกับความงามของดอยแม่สลอง จังหวัดเชียงรายกันค่ะ ดอยแม่สลองเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง เรียกได้ว่าติดอันดับต้นๆของภาคเหนือเลยทีเดียว อดีตเคยเป็นชุมชนของคณะชาติและทหารจีนกองพล 93 พรรคก๊กมินตั๋ง ที่มีนายพลเจียงไคเชกเป็นผู้นำ ซึ่งรบอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่พ่ายแพ้ต่อพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีนายเหมาเจ๋อตุงเป็นผู้นำ จึงถอยร่นมายังรัฐฉานของประเทศพม่า ด้านเมืองเชียงตุง และท่าเมืองขี้เหล็ก จนถึงชายแดนไทยบริเวณดอยแม่สลองในปัจจุบัน ดอยแม่สลองเป็นยอดดอยหนึ่งในเทือกเขาแดนลาว อยู่ในเขตอำเภอแม่ฟ้าหลวง ตั้งอยู่ในความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,200 เมตร มีอากาศเย็นสบายตลอดปี ปัจจุบันชุมชนชาวจีนบนดอยแม่สลองอาศัยอยู่ในหมู่บ้านสันติคีรี มีประชากรประมาณ 800 หลังคาเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพและมีรายได้จากการปลูกชาอู่หลง หมู่บ้านสันติคีรีเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่มีทั้งวัด โบสถ์คริสต์ มัสยิด ระบบไฟฟ้า โทรศัพท์ และธนาคารที่ให้บริการอย่างสมบูรณ์ บนยอดดอยแม่สลอง มีสถานที่ท่องเที่ยวให้ชมหลากหลายแห่งด้วยกัน อาทิเช่น พระบรมเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรี ตั้งอยู่เหนือหมู่บ้านไปตามถนนลาดยางประมาณ 4 กิโลเมตร จะพบพระบรมธาตุสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2539 แด่สมเด็จย่า ลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมทรงล้านนาประยุกต์ บนฐานสี่เหลี่ยมลดขั้นสูง 20 เมตร ฐานกว้างด้านละ 15 เมตร ทำให้สามารถมองเห็นวิวหมู่บ้านสันติคีรีได้อย่างสวยงาม และด้วยความสูงกว่า 1,500 เมตรจากระดับน้ำทะเล บริเวณนี้จึงเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดของดอยแม่สลอง ดอยแม่สลองอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ 75 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง 30 นาที ซึ่งการเดินทางสู่ดอยแม่สลอง สามารถเดินทางได้จากตัวเมืองเชียงราย โดยใช้ทางหลวงหมายเลข 1 ผ่านอำเภอแม่จันไปยังอำเภอแม่สาย ถึงกิโลเมตรที่ 10 สามแยกศูนย์พัฒนาชาวเขา เลี้ยวขวาเข้าทางหลวง 1338 ไปยังพระตำหนักดอยตุง เลี้ยวซ้ายไปทางหลวงหมายเลข 1234 ผ่านบ้านอีก้อ ถึงสามแยกกิโลเมตรที่ 9 เลี้ยวซ้ายขึ้นดอยอีก 16 กิโลเมตร ก็จะถึงดอยแม่สลอง ซึ่งรอให้ท่านผู้ฟังมาชื่นชมความสวยงาม ชิมชารสเลิศ ลิ้มลองอาหารจีนยูนาน และลดเลี้ยวเที่ยวไปในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย